ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาล่ะเนาะครับผมเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC หล่าน้อยกันได้ฟังคือเก่า ซึ่งบ่าวอีสานไปเห็นคอมเมนต์เนาะครับผมเนาะ ของคนคนหนึ่งกันแล้วกัน ที่อ้างว่าเป็น FC อีหล่า ก็เห็นมาแต่โดนแล้วล่ะเนาะครับผมเนาะ กับที่จริงบ่อยากเอามาเว้าเนาะครับผมเนาะ ที่จริงบ่อยากเอามาเว้าเลย บ่อยากเอามาเว้าถึงเลยด้วยซ้ำ สำหรับบุคคลที่ใส่ยศนี่ เห็นมาตลอดเนาะครับผมเนาะ ตินู่น ตินั่น ตินี่ ติเรื่องหุ่นอีหล่า ติเรื่องนั่น ติเรื่องนี้อยู่ตลอด ซึ่งจะบอกว่าหวังดีบ่ ที่แรกน่ะก็คือจั่งหวังดีอยู่ หลังๆ เหมือนบูลลี่ ใช้คำว่าบูลลี่ ดูถูก ก็บ่ฮู้ว่าเป็น FC อีหลีหรือ FC ปลอมๆ ที่เข้ามาปั่น เข้ามาสร้างประเด็น เข้ามาสร้างดราม่า ให้ทัวร์ไปลงผู้นู่น ให้ทัวร์ไปลงผู้นี่ ให้ทัวร์ไปลงผู้นั่น อ้างไปกระทั่งถึงแม่หน่อย ว่าแม่หน่อยพาลูกกินแบบนั้น แม่หน่อยบำรุงลูกแบบนี้ ลูกก็เลยอ้วนจั่งซั้นจั่งซี้ คนทำงานนะครับผมเนาะ จะบ่ให้บำรุง สิอยู่ได้บ่ วิตามิน เกลือแร่ วิตามินต่างๆ อาหารเสริมต่างๆ ก็ต้องบำรุงให้ร่างกาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่แล้ว บ่แม่นว่าบำรุงเพิ่มน้ำหนัก มันบ่แม่น สิ่งที่คุณเห็นผ่านยูทูบ ผ่านจอโทรศัพท์ มันอาจจะไม่เป็นความจริงก็ได้ มันอาจจะบ่แม่นความจริงก็ได้ คุณเห็นแค่ 8 นาที 9 นาทีผ่านหน้าจอโทรศัพท์ แต่คุณเอาไปตัดสินในหลายๆ เรื่อง ในหลายๆ อย่าง ซึ่งคอมเมนต์บุคคลนี้บอกได้เลยว่าหาเบิ่งได้ทางช่องของพระเอก ที่เข้ามาคอมเมนต์อยู่ตลอด พอถ่ายไปหาอีหล่าปุ๊บ ก็สิเข้ามาคอมเมนต์แทบทุกคลิป แล้วก็จะติอยู่เรื่องเดียว นั่นคือเรื่องหุ่นของอีหล่า บ่าวอีสานก็เห็นจนชินแล้วล่ะ บางเทื่อก็บ่อยากเว้าถึงเนาะครับผมเนาะ แต่มันก็อดบ่ได้ ซึ่งคอมเมนต์ล่าสุดพี่น้อง บุคคลนี้เนาะครับผมเนาะ เข้ามาคอมเมนต์ว่า น้องไปกินอะไรมาถึงบวมขึ้นขนาดนี้จ๊ะ ใส่กางเกงเหมือนสายัณห์เลย ว่าซั่นเด้พี่น้อง อันนี้คือความเป็นห่วงกันบ่นี่ จากหุ่นดีตัวเล็กๆ ทำไมตอนนี้อืดและบวม เหนียงออกหน้าออกหลัง พุงก็ยื่น ลดเถอะ อยากเห็นใส่ชุดเพชรสวยๆ เหมือนพี่ๆ ในวง บอกกันเลยบุคคลนี้ไม่ใช่ FC น้องอย่างแน่นอน ถ้าจะใส่คำนี้ ถ้าคุณติดตามน้องจริงๆ นะครับผมเนาะ แล้วก็ได้เบิ่งอีหล่าน้อยหน้าเวทีอีหลี หรือเจอตัวจริงน้องจริงๆ ในกล้องน้องอาจจะดูตัวใหญ่นะครับผม แต่ตัวจริง 99.99% ที่เห็นอีหล่าน้อยเฮา จะบอกว่า เอ้า คือตัวน้อยๆ หนึ่ง อู้ น้องตัวน้อยๆ หนึ่ง เอาละ การทำงานตอนกลางคืน การกินตอนกลางคืนนะครับผม แล้วก็นอนตอนกลางวัน พุงมันออกมาทุกคนอยู่แล้วพี่น้อง พุงออกทุกคนอยู่แล้ว ยิ่งอีหล่าน้อยเฮา แทบจะบ่มีเวลาที่จะออกกำลังกายนะครับผมเนาะ เพราะกลางคืนทำงาน กลางวันต้องพักผ่อน การกินนะครับผมเนาะ ก็บ่ได้กินเป็นเวลา เพราะบางครั้งไปหน้างาน เจ้าภาพเอิ้นไปนู่น เอิ้นไปนี่ แล้วก็ทำภารกิจนู่น ทำภารกิจนี่อยู่หลังเวที กว่าจะได้กินข้าว พอสิกินข้าวปุ๊บ ถึงเวลาแต่งหน้าแล้ว ส่วนสิแต่งหน้าแล้ว ขึ้นทำการแสดงปุ๊บ ลางเทื่อลงมาก็ยังบ่ได้กินข้าว ต้องไปจอดกินหน้าเซเว่น หลังเลิกงาน อันนี้ก็มีนะครับผมเนาะ ซึ่งมันกำหนดเวลาตายตัวไม่ได้ แต่คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ มันบ่ได้สื่อถึงแบบว่าเป็นห่วงหรืออะไรเลย เนี่ย ไปดูช่องอื่นนะ เขายิ่งขำหุ่นนาง เขาพูดเรื่องพุงนางแล้วหัวเราะคิกคัก ฉันน่ะไม่ได้อคติหรอก แต่ไม่ชอบศิลปินที่ไม่มีวินัยในการกินหรือดูแลตัวเอง เห็นคลิปไหนผ่านก็เห็นนางกินตลอด เกิดมาเพื่อกินจริงๆ ฉันละงึด เห็นตอนไหนกะกิน กิน กิน แต่ละคอมเมนต์พี่น้อง เป็นตาตบปากบ่พี่น้องว่า อยากฮู้กันว่า คุณจะสวยงามปานใด กล้าลงรูปบ่ บ่ซั้นก็ถิ่มชื่อเฟซไว้ก็ได้ สิเข้าไปเบิ่งรูปว่าคุณจะสวยงามขนาดไหน หุ่นคุณจะเชฟปะขนาดไหน หุ่นคุณจะดีขนาดไหน หรือได้แต่ติผู้อื่นไปเมื่อๆ เว้ามาแล้วก็สูน ความหวังดีเนาะครับผมเนาะ เฮาเห็นถึงความหวังดีของ FC ทุกคนล่ะ ในการแนะนำให้อีหล่าลดน้ำหนัก ควบคุมอาหาร ส่วนน้องนะครับผมเนาะ ชีวิตประจำวันการทำงานของน้อง อันนี้เฮาก็ต้องเข้าใจอิริยาบถของน้อง ทำงานกลางคืน นอนกลางวัน มันก็เฮ็ดให้คนมีพุงเป็นธรรมดา แต่น้องถามว่าน้องพยายามลดไหม น้องก็พยายามลดเต็มที่ น้ำหวานน้องบ่กินเลย น้ำเย็นน้องไม่กินเลย กินข้าวส่ำแมวดมเนี่ย บ่าวอีสานเว้าซื่อๆ ซะ อีหล่ากินข้าวส่ำแมวดมเนี่ย ปลาสลิดโตหนึ่งเนี่ย นางกินอยู่ดอกจักเสี้ยว เสี้ยวหนึ่ง ข้าวนี่กินอยู่ดอกจักสามคำ ส่วนขนมที่เห็นในคลิป นางถือไปกิน กินบ่เกินสามคำ นางก็ยื่นให้ผู้นั้น ยื่นให้ผู้นี้กิน อันนี้คือเรื่องจริง ถ้าใครได้ติดตามน้องจริงๆ และเป็น FC น้องจริงๆ จะเห็น จะเข้าใจ ยิ่งวัยน้องแบบกำลังโต วัยน้องกำลังโตและน้องเป็นคนตัวเล็ก พุงมันก็เลยอาจจะมีพุงบ้างในบางช่วง อันนั้นต้องทำความเข้าใจก่อน ถ้าคนสูง คนตัวใหญ่ กินเข้าไป เฮ็ดจั่งใดก็บ่มีพุง เนี่ยกับอีกบุคคลหนึ่งเนี่ย น่าจะเป็นยุทธ เป็นบุคคลเดียวที่เปลี่ยนยุทธมา คอมเมนต์แบบทำนองเดียวกันเป๊ะๆ เลย วันก่อนเห็นนางไปขายของบอกว่าไม่หิว ไปไลฟ์สดขายของบอกว่าไม่หิว น้ำหนักขึ้นเอาขึ้นเอา ว่าซั่นเด้ ซึ่งอีหล่าไปไลฟ์สดขายของได้จักมื้อ <laughs> น้ำหนักตอนนี้อีหล่าก็ประมาณ 47 เนาะครับผมเนาะ 47 46 47 อยู่ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ซึ่งกะสมวัยกับอีหล่า แล้วอีหล่าเป็นคนตัวน้อยเนาะครับผมเนาะ บางครั้งอาจจะถ่ายคลิปออกมา ถ่ายรูปออกมา อาจจะมีพุงบ้าง หรืออะไรนิดๆ หน่อยๆ เนาะครับผม บ่แม่นว่าติบ่ได้เด้พี่น้อง บ่แม่นว่าแนะนำบ่ได้เด้ แนะนำได้ แต่กรุณาอย่าบูลลี่ บุคคลเนี่ย บ่าวอีสานเห็นแต่โดนแล้ว เห็นตั้งแต่อีหล่าน้ำหนัก 43 44 พุ้น มันก็ติมาตลอด มันก็ติอยู่นั่นล่ะมาตลอด ผู้ใดจะบ่อยากงาม ผู้ใดจะบ่อยากสวย ผู้ใดจะบ่อยากหุ่นดี แต่บ่าวอีสานยังอยากลด เว้ามาแล้วก็สูน พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะ การกล่าวถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะพี่น้อง ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน คุณต้องการให้คนอื่นให้เกียรติคุณ คุณก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อนนะครับผมเนาะ บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอ มื้อนี้ก็ขอให้โชคให้หมานหมดซุคนเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะ FC อีหล่าน้อยเฮา ขอให้โชคให้หมาน คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจ ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ